อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ เรายืนขึ้นด้วยกันและอธิษฐานกับพระเจ้า ตอบสนองด้วยกันว่าวันนี้ตลอดชั่วโมงหนึ่งที่เราได้ฟังคำเทศนาพระเจ้า พระคำของพระเจ้ามาถึงเรามากมาย แต่พระเจ้าเราท้าให้ลองเราทั้งหลายว่า ขอให้เราได้ลองโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ลองโดยพระเจ้าที่กำลังอวยพรเรา พระเจ้าที่กำลังท้าในหัวใจและจิตวิญญาณของเรา เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะมีความเชื่อและเราจะเชื่อฟังและสัตย์ซื่อกับพระเจ้า เพื่อเราจะถวายและตั้งเป้าหมายแด่พระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะขยายหัวใจของเราให้กว้างออก ขยายพันธกิจของเราให้กว้างออก ขยายสิ่งที่เราอาจจะต้องก้าวข้ามนั้น ให้เราทั้งหลายนั้นที่จะเป็นคนที่มีใจกว้างขวางพระเจ้า ขอวันนี้พระเจ้าเราทั้งหลายโดยกำลังเราอาจจะเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว เป็นคนที่ ไม่กล้าในการถวาย แต่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า โดยความเชื่อของเรา โดยความสัตย์ซื่อที่เรามีอยู่ เราจะกล้าถวายได้มากขึ้น จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นหมื่น จากหมื่นเป็นแสนพระเจ้า จากแสนเป็นล้าน เพื่อเราทั้งหลายนั้นจะมีส่วนร่วมในหุ้นส่วนการรับใช้พระเจ้า มีหุ้นส่วนในพระเยซูคริสต์ ในการที่พระองค์ทรงกำลังทำพันธกิจ เพื่อคริสตจักรของพระเจ้าในทุกแห่งหนทุกตำบลที่เราทั้งหลายได้เยี่ยมเยือนหรือก้าวออกไปนั้น จะได้รับพระพร และเราทั้งหลายจะได้เชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับพระพร เป็นคริสตจักรที่ได้รับพระพร เป็นบ้านที่ได้รับพระพร พระเจ้าค่ะ วันนี้ทั้งเราทั้งหลายอยู่ที่นี่แล้ว เราขอตอบสนองพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์ทรงชำระการตระหนี่ถี่เหนียว ชำระคำสาปแช่ง คำตัดสัมพันธ์คำสาปแช่ง ให้เราทั้งหลายนั้นออกไปจากคำสาปแช่งทั้งปวง แต่ให้เราทั้งหลายเข้ามาสู่การมีส่วนร่วมของผู้ที่รับพระพร วันนี้อับราฮัมได้รับพระพร วันนี้เปาโลได้รับพระพร วันนี้นางมารีได้รับพระพร วันนี้หญิงม่ายชาวเสเรฟัตได้รับพระพร วันนี้หญิงยากจนในสมัยพระเยซูได้รับพระพร และเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่เราก็ได้รับพระพร และจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับพระพรในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ใช่โดยกำลังของเรา แต่โดยพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของของเราในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
เอ
อาเมนครับตบมือกับพระเจ้าแล้วเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรครับ
ฮาเลลูยาสรร
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า
ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ เชิญเชิญ
ฮาเลลูยา
พ่อศูนย์ก็ได้อธิษฐานเผื่ออาหารมื้อนี้ครับ
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า
พ่อไทยก็ได้
ไปก็ได้เอาเลย
ฮาเลลูยา สาธุการพระบิดาเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้า ที่พระองค์ได้จัดสรรจัดเตรียมอาหารเอาไว้ในแผ่นดินโลก
เมน
อาหารทุกสิ่งอย่างที่ข้าพระองค์พี่น้องข้าพระองค์จะรับประทานมื้อเที่ยงนี้ ขอพระองค์ทรงทำความมหัศจรรย์ในอาหาร ให้อาหารทุกอย่างเป็นยารักษาโรค ให้อาหารทุกอย่างเป็นยาเสริมพละกำลัง ให้มีร่างกายแข็งแรง ขอพระองค์ทรง อวยพรผู้จัดสรรจัดเตรียมอาหารให้เขามีแต่ความสันติสุข มีแต่ความมั่งคั่งไพบูลย์ด้วยฤทธิ์อำนาจแห่งองค์พระเยซูเจ้า อาเมน
เมน
อาเมน
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา